สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่านกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง เพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2568 แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะแอดได้ให้แนวทางไว้ที่เลขเด่น 0 และรอง 3 นะคะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่น 0 นะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้ อันเนี้ยไปตรงกับ 3 ตัวบนของฮานอยเฉพาะกิจ แล้วก็ฮานอย VIP นะคะ แล้วก็ในส่วนของเลขเด่น 0 ก็ยังจะไปตรงกับ 2 ตัวบนของฮานอยพิเศษด้วยนะ ส่วนแนวทางของเลขรอง 3 อันนี้ก็เข้าอยู่หลายนอยนะคะ รอง 3 ไปเข้า 2 ตัวล่างของฮานอยพิเศษ แล้วก็ 2 ตัวบนของฮานอยปกติ ก็เรียกได้ว่าทั้งแนวทางของเด่น 0 และรอง 3 ก็เข้าอยู่หลายนอยเหมือนเดิมนะคะ FC สำหรับงวดที่ผ่านมานะ ในส่วนของเลขเด่นและก็เลขรอง แต่ยังไงก็ตามในงวดที่ผ่านมาทั้งกลุ่มตัวเจาะกลุ่มเลข 3 ตัวแอดก็ยอมรับตามตรงค่ะว่าหลุดนะคะพลาดทุกชุดเลยนะคะ FC น่าเสียดายค่ะ เพราะว่ากลุ่มตัวเจาะที่แอดได้ให้ไว้เป็นแนวทางก็จะมีเลข 03 นะ แต่ว่าผลฮานอยพิเศษออก 2 ตัวล่าง 13 พลาดไปค่ะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวนะที่แอดให้ก็คือเลข 37 แต่ผลของฮานอยปกติออก 2 ตัวล่าง 47 โอ้ยโชคไม่เข้าข้างนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแอดต้องกลับขอโทษทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่อย่างที่แอดย้ำอยู่เสมอทุกคลิปนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้นะคะว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไรแอดเองก็ทำได้แค่เพียงวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังนะ แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่มีเจตนาจะสนับสนุนให้กระทำการใดๆที่ผิดกฎหมายนะคะ แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งกันมาให้หลังไมค์นะคะ และแอดเองก็ดีใจค่ะที่ได้แบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่าน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะ และถ้าเป็นไปได้ รับชมคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณาแอดจะกราบขอบพระคุณจริงๆค่ะสำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะแอดได้ทำคลิปไว้แล้วนะเดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะถ้า FC เพื่อนๆสนใจจะเข้าไปติดตามรับชมกันได้นะคะ เดี๋ยวไงแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ สุดท้ายนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เริ่มจะเข้าสู่ฤดูหนาว แต่ก็ยังมีฝนตกในบางที่ค่อนข้างชุกอยู่นะคะ ยังไงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงและสมหวังในทุกประการนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2568 ว่าจะมีเลขไหนนะที่น่าสนใจไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2568
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ